บ้านหลังใหญ่ขนาดพื้นที่ 84 ตารางวา 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 285 ตารางเมตร สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินพาคุณผู้ชมมาดูบ้านขนาดใหญ่นะครับ เป็นบ้านที่ ไม่ต้องปรับปรุงอะไรแล้วนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมดูด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างนะครับ ยังมีพื้นที่ที่ให้เราทำเป็นที่นั่งเล่นต่างๆ ที่สันทนาการต่างๆ ได้อีกเยอะพอสมควร เราเข้ามาจากด้านหน้านะครับ เข้ามาด้านในในส่วนแรกเป็นพื้นที่ดูทีวี ตรงนี้เป็นห้องโถงกว้างๆใหญ่ๆเลยนะครับ อาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่อีก2ชุด คือชุดรับแขกกับชุดรับประทานอาหาร ตรงเข้ามานะครับในด้านขวาฟากนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อออกไปทางส่วนที่ต่อเติม อันนี้ประมาณอีก 20 ตารางวานะครับ 20 ตารางเมตรขออภัยฮะ ในส่วนนี้ก็ยังมีพื้นที่กว้างๆ ถ้าบ้านที่มีเด็กนะครับ ก็มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นได้สบายๆเลย เป็นบ้านหลังสุดซอยนะครับ ฉะนั้นจะไม่มีเสียงรถผ่านหน้าบ้านคอยรบกวนนะครับ ด้านข้างๆบ้านก็ปูเป็นอิฐตัวหนอน เจ้าของเป็นชาวต่างชาติภรรยาคนไทยนะครับ เราเข้ามาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของครัวก่อน ครัวก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวยาวๆ ใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับ เลยเข้ามาตรงนี้ก็เป็นจุดพื้นที่ซักล้างแล้วก็ที่ตากผ้า และทางฟากซ้ายมือนะครับยังมีเป็นกระจกนะครับที่เป็นบานเลื่อน เปิดไว้สำหรับส่งอาหารนะครับ เข้าข้างในตัวบ้านนะครับ ผมชอบโถงนะ โถงที่นี่กว้างเลย และในฟากนี้นะครับเป็นห้องนอนชั้นล่างซึ่งมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำมีทั้งหมด 5 ห้องน้ำก็คือใน ห้องนอนทุกๆห้องนะครับ จะมีห้องน้ำในตัวหมด เท่าที่ดูนะครับสภาพบ้านทุกอย่างนั้นดีหมดเลยครับ อยู่ในโครงการหมู่บ้านศิวาลัยโครงการ 4 คุณผู้ชมอาจจะเพิ่มในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับในส่วนต่างๆอันนี้เป็นประตูอีกบานหนึ่งที่เข้ามาจากโรงจอดรถ แล้วก็ห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำแขก จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับคือชั้นบนนั้นจะเห็นวิวทุ่งนา ตรงนี้ยังทำเป็นพื้นที่เพิ่มสำหรับที่เก็บของได้นะครับอาจจะทำเป็นตู้ built-in เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกัน ตัวพื้นนะครับจะเป็นพื้นไม้ลามิเนตนะครับชั้นบน เข้ามาถึงชั้นบนนะครับมีห้องนอนเล็กอยู่ฝั่งซ้าย2ห้องแล้วก็ห้องนอน master นั้นจะอยู่ด้านขวา ทุกส่วนมีความต่อเนื่องลงเข้ามานะครับคุณผู้ชมจุดนี้ยังมีระเบียงที่เห็นวิวข้างหลัง ข้างหลังเป็นวิวทุ่งนานะครับ ตอนที่ผมไปถ่ายนะครับพอมาถึงเรารู้สึก ได้รับถึงกลิ่นอายของ ข้าวแล้วก็มีความเย็นสบายนะครับไม่ร้อน ห้องนอน master ก็แยกเป็นส่วนข้างนอกกับในส่วนของห้องนอน ทำเป็นประตูบานสไลด์ บานเลื่อนเนาะนี่เรียกว่าบานเลื่อน ตัวผนังต่างๆก็ปูเป็น ติดเป็นวอลเปเปอร์ในนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวซึ่งมีอ่างอาบน้ำมาให้ ในส่วนของแผนที่การเดินทางผมแนบไว้ท้ายคลิปนะครับ ห้องนี้ก็สวยเหมือนกันครับคุณผู้ชม ห้องนี้ยาวออกมานะครับจะเป็นระเบียงใหญ่ๆรับวิวทุ่งนาด้านหลังบ้าน ข้อดีของบ้านหลังสุดท้ายก็จะประมาณนี้ครับ ได้เห็นวิวธรรมชาติ ตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะตีเป็นตู้กระจกก็ได้นะครับแล้วก็ขยายออกมาให้มีความกว้างนะครับให้ห้องมีความกว้างขึ้นก็ได้ ห้องน้ำในตัว ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ธรรมดาทั่วไปนะครับไม่ได้มีความหรูหราอะไร ราคาขายอยู่ด้านล่างแล้วก็สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลย อันนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ห้องนี้ไม่มีอะไรครับห้องนี้จะ เห็นวิวเพื่อนบ้านอย่างเดียว ฝากหลังนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าหากสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเป็นเบอร์ของเจ้าของบ้านนะครับ รีวิวโดยทีมงานกันตพัฒน์นะครับถ้าหากจะฝากขายบ้านและที่ดินสามารถติดต่อได้ตามลิงก์นะครับด้านใต้คลิปได้เลยนะฮะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ตัวตำแหน่งที่ตั้งของบ้านนะครับอยู่ เส้นสันกำแพงนะครับถนน 1317 ซึ่งวิ่งมาจากสนามบินประมาณ 15-20 นาทีไม่เกินนี้นะครับใกล้ๆเลยวิ่งตามถนนเส้น 1141 เข้า 1137 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ตัวบ้านนั้นอยู่ในโครงการศิวาลัย 4 นะครับอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ใกล้เคียงนะครับมีตลาด เจริญเจริญ และในฟากนี้ก็จะมีโลตัสบ่อสร้างนะครับ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเวลาคุณผู้ชมจะเข้าเมืองนะครับก็วิ่งตามเส้น 1317 ตรงเข้ามาอย่างเดียวนะครับ ก็ผ่านถึงหน้าสนามบินแล้ว ตัวหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ครับ เข้าเมืองได้ง่ายๆเลย